เหตุในพุทธกาลเรื่อง นายพรานสุนัขชื่อโกกะ ครั้งพุทธกาลเมื่อพระพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเชตวันเมืองสาวัตถี พระองค์ได้นำเอาเรื่องของนายพรานสุนัขชื่อโกกะมาตรัสพระธรรมเทศนา ดังนี้ ก็ในครั้งนั้นในเมืองสาวัตถี มีนายพรานคนหนึ่งชื่อโกกะ เวลาที่เขาเข้าป่าล่าสัตว์ หรือไปเก็บของป่าออกมาขาย เขามักจะพาสุนัขที่เลี้ยงไว้ตามไปด้วยเป็นฝูง เป็นภาพที่เห็นจนชินตา ด้วยเหตุนี้ผู้คนทั้งหลายจึงเรียกเขาว่าพรานสุนัข เช้ามืดวันหนึ่ง พรานโกกะถือธนูคู่ใจเข้าป่าตามปกติ ทันทีที่เขาก้าวขาออกจากบ้าน ฝูงสุนัขที่เลี้ยงไว้ก็วิ่งกรูเข้าห้อมล้อมตามไปด้วยเหมือนเคย ระหว่างทาง พรานโกกะเจอกับพระภิกษุรูปหนึ่ง อุ้มบาตรเดินสวนเข้าไปเพื่อจะไปบิณฑบาตในพระนคร นอกจากจะไม่ยกมือไหว้แล้ว พรานยังโมโหแค้นเคืองในใจว่า เจอตัวซวยแต่เช้า วันนี้ล่าสัตว์อะไรไม่ได้แน่ๆเลยเรา ฝ่ายพระเถระท่านก็ไม่ได้รับรู้อะไรด้วย เดินเข้าไปบิณฑบาตตามปกติของท่านไป เมื่อเสร็จภัตกิจแล้วก็กลับสู่พระวิหารเชตวัน ส่วนพรานโกกะก็เป็นอย่างที่ตนคิดไว้ในใจนั่นแหละ คือวันนั้นทั้งวันล่าสัตว์ไม่ได้เลยแม้แต่ตัวเดียว หาของป่าอื่นๆก็ไม่ได้อีก จนเย็นเกือบค่ำ พรานก็พาพวกสุนัขออกจากป่าอย่างหงุดหงิด แล้วก็ให้บังเอิญว่าระหว่างทางนั้นเจอพระเถระองค์เดิมอีกครั้ง เนื่องจากท่านออกจากพระวิหารเชตวันเพื่อไปทำธุระและกำลังจะกลับวัดพอดี พรานได้เจอพระเถระยิ่งโมโห จึงส่งสัญญาณให้สุนัขของตนเข้าไปไล่กัดพระเถระ ซึ่งพระเถระพอเห็นฝูงสุนัขปรี่เข้ามาก็ตกใจทำอะไรไม่ถูก รีบปีนขึ้นไปบนต้นไม้ตามสัญชาตญาณเอาตัวรอด พวกสุนัขจึงเข้าไปล้อมที่โคนต้นไม้ เห่ากันโชกเสียงดัง บางตัวทำท่าตะกุยตะกายอย่างดุร้าย พระเถระตะโกนลงมาคุยกับพรานว่า อุบาสก ท่านทำอย่างนี้เพื่ออะไรกัน พรานตะโกนตอบด้วยความโมโหว่า วันนี้ข้าพเจ้าเจอท่านแต่เช้า พอเข้าป่าล่าสัตว์ก็ไม่ได้อะไรสักตัว เห็ด น้ำผึ้ง กล้วยไม้ พืชพันธุ์ใดๆก็ไม่เจอสักสิ่ง ท่านนี่มันตัวซวยแท้ๆ โดนสุนัขกัดซะเถอะ พระเถระอ้อนวอนว่า อุบาสก ท่านอย่าทำอย่างนี้เลย แต่พรานก็ไม่ฟัง ยิ่งส่งเสียงยุยงให้พวกสุนัขฮึกเหิมยิ่งกว่าเดิมอีก หนำซ้ำยังช่วยด้วยการเอาปลายลูกศรไปแทงที่เท้าของพระเถระที่กำลังเหยียบกิ่งไม้เพื่อจะให้ท่านร่วงลงมาให้ได้ พระเถระยกเท้าหลบลูกศรไปพลาง อ้อนวอนไปพลาง พรานก็ไม่หยุด กระทุ้งแทงอย่างไม่ลดละ พระเถระท่านก็ลนลานหนีจากกิ่งนั้นไปกิ่งนี้ จนกิ่งไม้ที่ท่านเหยียบอยู่นั้นหักลง เป็นจังหวะเดียวกับที่พระเถระท่านคว้าอีกกิ่งหนึ่งเอาไว้ได้ทัน ท่านจึงห้อยตัวอยู่ด้านบน แต่จีวรที่ท่านห่มอยู่นั้นหลุดลุ่ยลงมาคลุมหัวคลุมตัวพรานเอาไว้ พวกสุนัขเห็นว่าผ้าร่วงลงมาคลุมตัวพรานก็คิดว่าพระเถระท่านตกลงมาแล้ว จึงกระโจนเข้ารุมฟาดรุมถึงชุลมุนจนพรานขาดใจตายไปตรงนั้นแหละ เมื่อไม่มีคนส่งสัญญาณให้หยุดเหมือนตอนที่ล่าสัตว์ พวกสุนัขก็พากันกัดแทะเนื้อพรานกินกันอย่างเอร็ดอร่อย พระเถระห้อยตัวอยู่บนกิ่งไม้ พยายามเหนี่ยวตัวจนไปยืนอยู่บนกิ่งไม้ที่แข็งแรงได้ เมื่อเห็นว่าตนเองปลอดภัยแล้ว พระเถระก็หักกิ่งไม้แห้งๆบนต้นไม้ปาลงไปที่ฝูงสุนัข เมื่อพวกมันแหงนหน้าขึ้นไปเจอพระเถระบนกิ่งไม้ พวกมันก็รู้ทันทีว่าบัดนี้ได้กัดกินเนื้อเจ้าของไปเสียแล้ว สัญชาตญาณของความกลัวความผิดปรากฏขึ้นทันที พวกมันพากันเตลิดวิ่งหนีเข้าป่าไป ฝ่ายพระเถระนั้น เมื่อลงจากต้นไม้มาได้ ท่านก็รู้สึกผิด รู้สึกวิตกว่าเป็นเพราะจีวรของตนเป็นเหตุทำให้พรานเสียชีวิต เมื่อกลับไปถึงพระวิหารเชตวันแล้ว พระเถระก็ไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า ทูลเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้น แล้วทูลถามว่า ศีลของข้าพระองค์ยังมีอยู่หรือไม่ ด่างพร้อยไปแล้วหรือยังพระพุทธเจ้าข้า พระศาสดามีพุทธดำรัสตอบว่า ศีลของเธอไม่ด่างพร้อย สมณภาพของเธอยังมีอยู่ เขาทำร้ายเธอ แต่เธอก็ไม่ได้ตอบโต้ เขาถึงแก่ความตายไปไม่ใช่เพราะเธอฆ่าเขา และไม่ใช่แต่ในบัดนี้เท่านั้น แม้ในอดีตกาล เขาก็ทำแบบนี้มาแล้วเหมือนกัน ในกาลก่อน พรานคนนี้ได้เกิดเป็นหมอเร่ รักษาคนไปตามที่ต่างๆ คราวหนึ่งไม่มีใครเจ็บไข้ได้ป่วยให้เขาได้รักษาเลย หมอเร่คนนี้หิวมาก เพราะไม่มีเงินจะซื้ออะไรกิน เมื่อเดินไปถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่ง พบเด็กๆกลุ่มหนึ่งกำลังเล่นกันอยู่ไม่ห่างจากต้นไม้มากนัก และที่ต้นไม้นั้น หมอเร่เพิ่งเดินผ่านมา เขาเห็นงูตัวหนึ่งชูหัวอยู่ในโพรงไม้พอดี จึงวางแผนว่าจะหลอกพวกเด็กๆให้ถูกงูกัด แล้วตนก็จะได้รักษาและเรียกเก็บเงินค่ารักษาจากพ่อแม่ของเด็ก เขาจึงเดินเข้าไปหาเด็กๆ แล้วบอกด้วยสีหน้ายิ้มแย้มว่า แน่เจ้าเด็กน้อย ข้าเห็นลูกนกอยู่ในโพรงไม้นั่นน่าเอ็นดูจริง เจ้าไม่อยากได้ไปเลี้ยงหรอกหรือ ซึ่งเด็กกับลูกนก ลูกแมว ลูกสุนัข มักเป็นของคู่กัน เมื่อได้ยินดังนั้น เด็กน้อยคนหนึ่งตอบว่า อยากได้ อยากได้ แล้วเด็กน้อยก็รีบไปที่โพรงไม้ คว้าหมับเข้าไปที่คองูดึงออกมาจากโพรงไม้ ด้วยคิดว่าเป็นลูกนก แต่เมื่อเห็นว่าเป็นงูก็ตกใจ เหวี่ยงทิ้งอย่างแรง งูเจ้ากรรมนั้นไปตกใส่หัวของหมอเจ้าเล่ห์เข้าพอดี งูรัดเข้าที่ก้านคอและฉกหมับเข้าที่หน้าของหมอเจ้าเล่ห์ หมอตกใจร้องเสียงหลง พยายามปัดเหวี่ยงงูออกเป็นพลวัน แล้วเขาก็ล้มลงกับพื้น ขาดใจตายด้วยพิษงู ส่วนเด็กๆวิ่งแตกกระเจิงไปตั้งแต่จับงูออกมาจากโพรงไม้นั้นแล้ว ครั้นจบอดีตนิทาน พระศาสดาได้แสดงธรรมกถาต่อว่า ผู้ใดประทุษร้ายต่อผู้ที่เขาไม่ได้ตอบโต้ ผู้ที่เขาละกิเลสแล้ว บาปย่อมสะท้อนกลับถึงตัวอย่างรวดเร็ว อุปมาเช่น ถือเอาผงฝุ่นไปขว้างซัดทวนลม ฝุ่นนั้นย่อมปลิวกลับมาใส่ตาคนที่ซัด นอกเหนือจากนี้ การกระทำใดก็ตามที่เป็นการเบียดเบียนผู้อื่น ย่อมส่งผลต่อผู้กระทำแน่นอน ผลที่ได้รับนั้นอาจจะรวดเร็วภายในปัจจุบันนี้ หรืออาจจะช้าหน่อย แต่ก็จะได้รับเมื่อตกไปอยู่ในนรก แล้วก็จะได้รับเหมือนกับที่ตนได้ทำกับคนอื่นเอาไว้แน่นอน เมื่อจบเทศนาธรรม พระภิกษุรูปนั้นก็ได้ดำรงอยู่ในอรหันตผล จบเรื่องนายพรานสุนัข